สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนสิงหาคมปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุนค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ คิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนค่ะ จะได้โชคจากทางไกล มีเกณฑ์ได้โชคจากคนทางไกล โชคจากต่างประเทศ คุณจะมีโชคที่มาจากทางไกล อาจจะได้จาก ตัวบุคคล อาจจะได้โชคลาภ คือจะมีสิ่งดีๆที่มาจากคนที่อยู่ทางไกล หรือเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหลก็ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ มีเรื่องกลุ้มใจทุกข์ใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดทำให้วิตกกังวลใจ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภโชคฟลุกๆกำลังจะมีเข้ามาในมือของคุณค่ะ วันเวลาจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค แม้จะมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจกงล้อแห่งความสุขจะพัดพาคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ แม้บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนไกลเกินไปที่จะเป็นไปได้ หรือความรักที่มีเกณฑ์ความห่างเหินเหินห่าง เพราะฉะนั้นดูแลใจกันให้ดี พยายามควบคุมอารมณ์ควบคุมสติให้ได้ บางครั้ง บางสิ่งบางอย่างมันแตกหักง่ายก็เพราะด้วยการที่เราควบคุมอารมณ์ไม่ได้ บางทีเราต้องคิดทั้งด้านบวกและด้านลบในสิ่งที่เราจะพูดหรือจะเอ่ยออกไป แต่บางทีเนาะด้วยอารมณ์ของเรามันขึ้นสูงแล้วมันจะใครจะมาควบคุมได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามาทำให้เครียดทำให้วิตกกังวลใจ คนอายุน้อย ลูกเด็กบริวารจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ ลูกเด็กบุตรบริวารอาจจะนำอุปสรรคปัญหาความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวลใจมาให้ค่ะ จะได้เดินทางไกลเกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ คนโสดอาจมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาค่ะ บางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่เราพยายามแล้วว่าเราจะไม่ไปอยู่ตรงจุดนั้น แต่บางทีมันเผลอแป๊บเดียวเราไปอยู่ตรงจุดนั้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่เราต้องพบเจอหรือชดใช้ค่ะ ช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลใจ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รุมเร้าเข้ามาทำให้วิตกกังวล เพราะฉะนั้นให้มีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ ยังคงต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ช่วงนี้พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเองค่ะ คนสูง ขาว หุ่นใหญ่ จะทำให้ทุกข์ใจ กลุ้มใจ เป็นกังวลใจ บุคคลลักษณะนี้คุณอาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับภาระเหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการให้มันผ่านพ้นไปได้ค่ะคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วค่ะคุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตบ้านหลังใหม่รถคันใหม่ความรักครั้งใหม่จะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาแต่อย่างที่บอกค่ะหากเป็นความรักครั้งใหม่ช่วงนี้หากคุณโสดก็ขอให้ดูดีๆบางทีรู้หน้าแต่ก็ไม่รู้ใจค่ะตัดสินใจใช้เวลาบางครั้งโอกาสมันอาจจะมาหลายครั้งแต่โอกาสที่ดีที่สุดอาจจะมาเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะการเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้คนโสดมีเกณฑ์สละโสดแต่อย่างที่บอกค่ะเลือกให้ดีบางทีอย่างที่มหาเดวีบอกในทุกครั้ง โอกาสอาจจะมีมาหลายครั้งแต่ไม่ใช่ว่าโอกาสที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีที่สุดอาจจะมาเพียงครั้งเดียวตัดสินใจให้ดีดูให้ดีแล้วคุณจะได้พบเจอคนที่ดีเช่นที่คุณต้องการค่ะสรุปสำหรับชาวราศีเมถุนเกณฑ์การเงินโชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้โชคจะมาจากทางไกลค่ะแม้จะมีซ้ายจ่ายขวาก็ยังคงมีให้ชุ่มฉ่ำหัวใจเกี่ยวกับโชคลาภค่ะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานแม้จะมีอุปสรรคแม้จะมีปัญหามีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันระมัดระวังคำพูดแต่คุณจะสามารถแก้ไขให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แต่ในเรื่องของความรักคนโสดแม้จะพบเจอคนรู้ใจแต่ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของส่วนมีคนมีคู่อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักเกณฑ์ความรักที่ห่างเหินไม่มีเวลาให้แก่กันเพราะฉะนั้นมีสติในการทำอะไรในทุกอย่างความรักขอให้เสมอต้นเสมอปลาย แรกเริ่มยังไงสุดท้ายก็ขอให้เป็นแบบนั้นแล้วเราจะได้ความรักที่สุขสมบูรณ์ค่ะการเดินทางไกลจะได้โชคได้สิ่งที่ดีๆสุขภาพระมัดระวังความเจ็บป่วยด้วยค่ะ